สวัสดีครับ มาพบกับร้าน JA Gaming Gear กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการ activate ตัว Office สามร้อยหกสิบห้า ของแท้ลิขสิทธิ์กันนะครับอันนี้เลื่อนลงมาก็จะมีรายละเอียดว่าคีย์ที่เราซื้อเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น Product Key ของเรานะครับ คราวนี้ขั้นตอนนะครับก็สำหรับคนที่ได้คีย์นี้มาแล้วนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้ไปที่ลิงก์กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ sign in กับ Microsoft Account จากนั้นใส่ Product Key นะครับ แล้วก็ Redeem your product ได้เลยนะครับให้เรากด Get Start เลยครับ Get Start มาปุ๊บ อันนี้คือสังเกตดีๆนะครับว่าเป็นอีเมลที่ใช้จริงๆนะครับ อย่าอย่าใส่ผิดนะ ถ้าใส่ผิดแล้วจะไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้นะครับ ก็มาใส่คีย์ได้เลย นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่าย easy มาก คราวนี้นะครับคือพอเรา activate เสร็จมันก็เข้ามาในหน้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคย install นะครับ ก็คือให้คลิกที่ตรงนี้เลยครับ install desktop app นะครับปุ๊บมันก็จะลงตัว Office Setup ให้ แล้วก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ